สวัสดีครับ ผมโน่นุชิตจาก KinKaew9shop วันนี้จะมารีวิวสมาร์ทวอทช์ Gw สามสิบสาม จะเป็นไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ผมนำ Gw สามสิบสาม ที่เป็นหน้าปัดกลมนะครับนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่ามันน่าใช้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ผมได้ลองใช้ดูสักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลารีวิวให้ลูกค้าเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเจ้าตัว Gw สามสิบสาม นะครับ ก่อนอื่นพูดถึงว่าดีไซน์เนี่ยเป็นดีไซน์หน้าปัดกลม จอ ไอ พี เอส แล้วก็จอเนี่ยเต็มขอบนะครับ เขาเรียกว่า จะบอกว่าเต็มขอบซะทีเดียวก็ไม่ใช่นะครับ ก็คือเป็นจอกลมๆนะครับ เป็นจอกลมๆอ่าไม่ได้เป็นจอแบบเป็นสี่เหลี่ยมในจอกลมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจอกลมแบบนี้เลยนะครับ กลมแบบเหมือน body เขาเลยนะครับ ตอนนี้ ในกล่องเนี่ยนะครับ Gw สามสิบสาม เนี่ยก็จะไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็จะมีสายชาร์จสายชาร์จเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ เป็นแท่นชาร์จ เป็นขั้วชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวในกล่องเนี่ยผมได้แกะออกมาแล้วเนาะ นะครับ ก็จะมีคู่มือต่างๆนะครับ แพ็กเกจอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ตัวนี้สายเนี่ยได้เส้นเดียวนะครับ ตัวนี้จะไม่มีสายแถมเหมือนตัว รุ่น เรียกว่า DT96 Smartwatch นะครับ แล้วก็เวลาชาร์จนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เวลาชาร์จเราก็เสียบ ยู เอส บี ทั่วไปนะครับ ขนาดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า แอมป์ลงมานั่นแหละ ไม่แนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ที่เป็น สอง แอมป์ขึ้นไปนะครับ เพราะไฟแรงเกินไป มีบางบางร้านบางอะไรเนี่ย แนะนำให้ลูกค้าใช้ สองจุดหนึ่ง แอมป์ขึ้นไปเนี่ยผม คือผมไม่แนะนำนะครับ เอ่อ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นการใช้งานที่ผมลองใช้มานะครับ เราก็มาเรียนกับเพื่อนๆตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่านาฬิกาเนี่ยแบตเตอรี่เขาจะเล็กมากๆเลยนะครับ เราควรที่จะใช้ตัวชาร์จที่มีกำลังไฟที่ต่ำเพื่อที่จะทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่กับเราได้นานขึ้นและแบตเขาจะไม่บวมนะครับ ทีนี้เวลาที่ชาร์จเนี่ยผมเสียบชาร์จกับตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นของ iPhone iPhone หนึ่งจุดห้า แอมป์อะไรอย่างเงี้ยทั่วไปนะครับ แล้วก็เสียบกับคอมพิวเตอร์ได้แต่คอมพิวเตอร์เนี่ยจะช้ากว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยจะจ่ายไฟช้านิดนึง พอเราเสียบชาร์จนะครับ อ่า ก็จะขึ้นชาร์จแบบนี้ นะครับ charging นะครับ อ่า ขึ้นโชว์แบบนี้แต่ว่าหน้าปัดไม่ได้มีอะไรขึ้นนะครับ เราต้องปิดเครื่องชาร์จนะ มันถึงจะมีเขาเรียกว่าแอนิเมชันที่เป็นรูปแบตเตอรี่โชว์ขึ้นมานะครับ แต่นี่ผมชาร์จไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกันว่า อ่ะ charging remove อ่า ก็ปิดไป ตัวเจ้า Gw สามสาม เนี่ยหลังจากที่ผมใช้งานมาเนี่ยจุดสังเกตก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนพวก ดี ที นะ ไม่เหมือน DT เก้าสิบหก DT แปดสิบแปด หรือว่า เอส ดับเบิลยู พวก เอส ดับเบิลยู ต่างๆนะครับ แล้วก็การ touch screen อะไรอย่างเงี้ย touch screen ได้ทั้งหน้าจอนะครับอ่า touch touch screen เนี่ยได้ทั้งหน้าจอเลย แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าการ touch ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างหน่วงกว่าอ่าจะค่อนข้างหน่วงกว่าเจ้าตัว เอส ดับเบิลยู หรือว่า DT เก้าสิบหก นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูนะครับว่า ตัว Gw สามสาม นะครับอ่าฝั่งขวามือของผมเนี่ยเป็นอ่า เอส ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด Pro นะครับ ตัวนี้ขนาด สี่สิบห้า มอมอ นะครับ ส่วนนี้นะครับ Gw สามสาม เนี่ยขนาดประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม มอมอ นะครับ แต่ด้วยที่เป็นหน้าปัดกลมเนี่ยก็จะดูขนาดใหญ่กว่านะครับ จริงๆขนาดตัวเรือนเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ทีนี้ทีนี้มีอะไรล่ะที่เขาจะแตกต่างกันหลักๆเลยก็คือเมนูนะครับ เมนูตรงนี้นะครับ เจ้าตัว เอส ดับเบิลยู เนี่ยถ้าผมให้เทียบกันนะครับ ก็คือเขาจะลื่นมากนะครับ เนี่ยเวลาเราทัชเราอะไรเนี่ย คือ ซี พี ยู เขาเนี่ยทำงานได้ดีเขาจะลื่นมากๆนะครับ เวลาหมุนเวลาอะไรเนี้ยจะไม่หน่วงเลยนะครับอ่าแต่ส่วนเจ้าตัว Gw สามสาม เนี่ย นะครับ จะมีหน่วงอยู่นิดนึงนะครับเนี่ยเวลาเพื่อนๆทัชเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย คือเราทัชไปแล้วแต่มันค่อยๆตามมาอย่างเงี้ยนะครับ เออประมาณนี้นะครับ คือเราเราเลื่อนไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันค่อยตามมาอย่างนี้นะครับ อ่าจะมีหน่วง delay อยู่นิดนึงนะครับ จะไม่ smooth เท่าอ่า DT เก้าสิบหก หรือว่า เอส ดับเบิลยู รุ่นต่างๆ เอส ดับเบิลยู สามสิบเจ็ด เอส ดับเบิลยู สิบเจ็ด อะไรจะลื่นกว่านะครับ Gw สามสาม อันนี้ก็คือพูดกันตรงๆนะครับ ไม่อวยนะครับ วันนี้ก็นำสีนะครับ สีทองนะครับเขาเรียกว่าเป็นสี ตัวนี้เป็นสี rose gold เนาะเป็นทองออกสีทองทองนะครับ ไม่ออกสีชมพูนะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยนะครับอ่า ตัวหน้าปัดอ่ะผมได้พูดไปแล้วประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม มม นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้าจอเนี่ยก็สไลด์เปลี่ยนอย่างนี้เลยนะครับนี่ หน้าจอเขาก็สีสันสวยงามนะ สีสันสวยงามใช้ได้นะครับ จอสีสวยงามใช้ได้ อ่า เนี่ยเวลาทัชเนี่ยผมไม่ค่อยชอบตรงนี้นะครับ นี่จะมีแบบ ทัชเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายนิดนึง ก็คือ การทัชเนี่ยยังสู้ เอส ดับเบิลยู ไม่ได้นะครับเนี่ยเนี่ยกดจะไม่ค่อยโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็มา preview ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ให้เพื่อนตัดสินใจกันเอง ส่วนฟังก์ชันเขาน่ะเยอะจริงๆ เออ อันนี้ฟังก์ชันเยอะจริงๆ ก็ต้องยอมนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยผมใช้งานได้แค่ประมาณวันวันนิดๆเองนะ วันเดียวนะ เท่าที่ผมลองใช้มานะครับ แต่ว่ามีบางร้านอะไรบอกว่า ห้าหก วันอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวผมผมใช้ได้วันเดียวเอออันนี้ผมก็เรียนแจ้งเพื่อนๆตรงๆอย่างนี้นะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยครับผมอาจจะใช้เยอะก็ได้นะเออมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่หลักๆเลยนะครับเจ้าตัว Gw สามสิบสาม เนี่ยฟังก์ชันการออกกำลังกายเนี่ยเขาจะค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้จะมีเดินนะครับเดินวิ่งนะครับไต่เขา อ่าปั่นจักรยานบาสเกตบอลนะครับแบดมินตันปิงปองฟุตบอลนะครับแล้วก็อื่นๆเอออันนี้ก็เรียกว่าครบๆนะครับประมาณก็ ทั่วๆไปนะเทียบถ้าเทียบบอกว่า เท่ากับพวกตระกูล เอส ดับเบิลยู หรือ DT เก้าสิบหก เนี่ยเพราะว่า DT เก้าสิบหก น่าจะเยอะกว่านี้นะครับอ่าแต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือเขาสามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับก็จะมีลำโพงนะครับตรงนี้แล้วก็มีไมค์นะครับพอมีลำโพงแล้วก็มีไมค์เนี่ยกลายเป็นว่าจุดด้อยของเขาก็จะมีเช่นกันอย่างเช่นนะครับเวลาการกันน้ำของเขาเนี่ยจะสู้ DT เก้าสิบหก ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีลำโพงและไมค์เวลาที่เราโยนลงน้ำไปนะครับนาฬิกาจะกันน้ำได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วครับแต่ว่าน้ำเนี่ยก็จะเข้าไปขังในลำโพงหรือว่าไมค์อยู่ดีนะครับสักวันหนึ่งนะครับพอมันระเหยหรือว่าไอน้ำที่ระเหยเนี่ยความชื้นก็จะเข้าไปที่แผงวงจรแล้วก็ช็อตได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือไม่แนะนำให้ไปใส่ว่ายน้ำนะครับเพราะว่าการกันน้ำเนี่ยสู้ DT เก้าสิบหก ไม่ได้ครับก็คือรุ่นที่โทรไม่ได้เนี่ยจะกันน้ำได้ดีรุ่นที่โทรได้เนี่ยจะกันน้ำได้ไม่ดีอ่าอันนี้เพื่อนๆก็ลองชั่งใจกันดูนะครับทีนี้พอเลื่อนหน้าปัดจากซ้ายไปขวานะครับก็จะมีวัดการเต้นของหัวใจนะครับวัดการเต้นหัวใจก็คือตัววัด การเต้นหัวใจทั่วไปนะผมจะพูดยังไงดีนะครับวัดการเต้นของหัวใจวัดความดันความดันหน้าปัดแบบนี้ เอส พี โอ ออกซิเจนในเลือดนะครับ โอ ทู หรือ เอส พี โอ ทู อะไรพวกนี้มีมาให้นะครับมีอ่ามีเนี่ย อี ซี จี ด้วยอ่ามีค่า อี ซี จี ก็คือวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับอันนี้ต้องใส่วัดนะครับมันถึงจะขึ้นได้แม่นยำนะผมคือถ้าผมรีวิวอย่างเงี้ยผมถือไม่สะดวกในการเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะอ่ะ แล้วก็ ควบคุมกล้องอ่ะควบคุมกล้องเนี่ยเราต้องเปิดที่แอปนะครับเปิดที่แอปเจ้าตัวแอป Fundo Pro นะครับอ่าเปิดที่แอปนะครับแอป Fundo นะครับพูดผิดนะครับไม่ใช่ Fundo Pro Fundo อ่าเดี๋ยวกดใหม่นะครับ นะพอเราเปิดที่แอปเนี่ยเขาก็จะเปิดกล้องให้นะครับในจอผมมันถอยไปเยอะนิดนึงนะ อ่า Capture ก็กดถ่ายธรรมดานะครับ เนี่ยเขาก็จะถ่ายมีเสียงแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็คือควบคุมกล้องได้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ อ่า Bluetooth Music Bluetooth Music ก็คือต้องเปิด Bluetooth อ่าที่มือถือนะครับก็คือต้อง Connect เกี่ยวที่ Bluetooth มือถือเราก่อนนะครับก็คือ Connect ที่เป็น Watch Call นะครับตัว Gw สามสิบสาม นะครับแล้วก็เปิดเพลงนะครับที่เจ้าตัว มือถือนะครับ เพราะว่าตัวนาฬิกาเนี่ยจะไม่สามารถเปิดเพลงเองได้นะครับเนี่ยฟังก์ชันต่อมานะครับ เจ้าตัวนาฬิกาปลุกเนี่ยนะครับ เราสามารถเพิ่มนาฬิกาปลุกได้นะครับ เราอยากให้ปลุกยังไงปลุกช้าปลุกครั้งเดียวตั้งเวลาปลุกได้ได้หมดเลยนะครับ ปลุกซ้ำ ทุกวัน นะครับ ปลุกซ้ำหนึ่งวันอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ แล้วก็เสียงกริ่งเป็นแบบไหนเราเลือกได้นาฬิกาปลุกนะครับ อ่าเสียงกริ่งเนี่ยก็จะคล้ายๆเสียงที่เป็นเสียงริงโทนนะครับ นาฬิกาปลุกก็มีประมาณนี้แต่ผมยังไม่ได้ตั้งเนาะตัวนี้เดี๋ยวลบไปก่อนนะครับอ่า จับเวลาจับเวลาก็คือพวก time stop ต่างๆมีมาให้นะครับนี่ จับเวลา time stop ต่างๆมีมาให้นะครับนี่เรากด นาฬิกาเรากด time stop ต่างๆเนี่ยมีมาให้นะครับ โอเคประมาณนั้นนะครับ เครื่องคิดเลขอ่าเครื่องคิดเลขก็มีมาให้นะครับ สามารถบวกลบคูณหารเนี่ยได้ทั่วไปนะครับ ได้ปกติเลยนะครับนี่ ตัวทัชสกรีนเขาจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ กดจัดการอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ค้นหานะครับ อ่า ค้นหามือถือได้นะครับ ตัวนี้ เออฟังก์ชันนี้น่าสนใจนะครับ ค้นหามือถือได้ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้อะไรเอ่ยอ๋อตัวนี้ก็คือนับเวลาถอยหลังนะครับ เราอยากให้เขาแจ้งเตือนอะไร นับเวลาถอยหลัง เช่น นับเวลาถอยหลังไปกินน้ำ นับเวลาถอยหลังทำกับข้าว นับเวลาถอยหลังออกกำลังกายอะไรต่างๆ เนี่ย ก็คือกดตัวนี้นะครับ ที่เป็น sedentary อ่า sedentary นะครับ มาต่อไปนะครับ ธีม ธีมก็คือภาพพื้นหลังนะครับ เราสามารถเปลี่ยนภาพพื้นหลังได้สามแบบนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ มีแค่สามแบบนะเออแบบที่สามสวยดีนะครับ setting มี บี ที setting บี ที setting ผมก็ on ไว้นะครับ about เนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับนาฬิกานะครับ power saving mode เนี่ยก็คือโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดโหมดประหยัดพลังงานเนี่ยใช่แหละแบตเตอรี่จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือพวกแจ้งเตือนพวกอะไรต่างๆ หรือว่าความเร็ว speed นาฬิกาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะหน่วงและก็ช้าลงนะครับ ตัวนี้ก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะ อ่า clock นะครับก็คือตัว clock ก็คือหน้าปัดนาฬิกาหน้าปัดนาฬิกานะครับเดี๋ยวกดกลับ เขาไม่กลับเหมือนเดิมนะ clock ก็คือหน้าปัดนาฬิกาหรือ time time sync on ก็คือให้เขาตั้งเวลาอัตโนมัติอะไรต่างๆนะครับ ถ้า time sync off เนี่ยเราก็ต้องตั้งเวลาเองนะครับ แต่ตั้งให้เขา sync กับมือถือไว้เนี่ยก็สะดวกดีนะครับ ทีนี้ ฟังก์ชันต่อมานะครับ new notification อ่า ให้เขา on ไหมเราก็ให้เขา on ไปนะครับ Notification ก็คือการแจ้งเตือนนั่นแหละครับ Motion ก็คือการเคลื่อนไหวนะครับพลิกข้อมือติดอัตโนมัติไหมอะไรเนี่ยครับ หรือว่าพลิกหรือว่า ขยับแล้วก็ไม่ให้แจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปใหม่ เฮ้ไม่ชอบเลยนะ มันต้องย้อนกลับไม่ได้เดี๋ยว motion นะ motion wake up gesture ก็คือพลิกข้อมืออัตโนมัติผม on ไว้นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยผม off ไว้เลยนะครับ unit อ่า unit ก็เป็นเมตริกทั่วไปนะครับ เราก็ใช้เมตริกเราไม่ใช้ imperial นะ sound ก็คืออ่าเป็นเสียงลิงทงลิงโทนอะไรได้นะครับ เสียงลิงโทน มีให้เลือกอยู่ประมาณห้าลิงโทนนะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ Notification Tone ก็คือการแจ้งเตือนนะครับ อ่าผมให้เสียงนี้แล้วกันนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสี่เสียงนะครับ อืม ก็ทั่วไปนะครับ เออก็ทั่วไปนะครับ ใครชอบเสียงไหนก็ใช้เสียงนั้นนะครับ อ่ะ volume volume ก็คือปรับเพิ่มลดเสียง media อะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปเพิ่มลดได้นะครับอันนี้หกแล้วนะครับ เราก็ลดได้เพิ่มได้อยู่ในนี้นะครับ อ่า ประมาณนั้นลิงโทน เอาดังไหมไม่ดังหรือว่าไม่มีเสียงเลยก็ได้นะครับตัวนี้ อ่า notification นะครับ อ่า เราไว้กลางๆดีกว่านะครับ อ่าเขาว่าจะได้กด save display display ก็คือความสว่างนะครับ แล้วก็ screen time out screen time out เดี๋ยวขอให้ หกสิบ second เลยเพราะว่าเรารีวิวอยู่นะครับ อ่า international นะครับ ก็คือภาษา ภาษาเนี่ยถ้าไม่ sync ก็คือให้ off ไปเลยแล้วเราก็มาเลือกนะครับเขามีทั้งภาษาอังกฤษฝรั่งเศสอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายภาษาจีนอิตาลีนะครับ เดี๋ยวผมกดภาษาไทยให้แล้วกันนะครับ นี่ อ่ะกดผิดอีกนะครับ <laughs> อ่ะกดภาษาไทยอ่ามีภาษาไทยนะครับ เมนูภาษาไทยแจ้งเตือนภาษาไทยได้นะครับ ล่าสุดก็คือ reset ก็คือ factory reset ค่าจากโรงงานนะครับ อันนี้ผมยังไม่ reset นะครับ ยกเลิกไป การตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถามว่าเออตั้งค่าได้เยอะไหมนะครับ ตั้งค่าได้เยอะนะครับ ตั้งค่าได้ละเอียดกว่า เอส ดับเบิลยู นะครับ เอส ดับเบิลยู เนี่ยจะไม่มีตั้งค่าพวกเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจะเป็นเสียงเดียวไปเลยนะครับ แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าการตั้งค่าของเขาเนี่ยจะละเอียดกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าจุดที่สังเกตก็คือพวก touch screen นี่แหละนะครับ มันจะ touch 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 แล้วมันจะชอบ ไปทางอื่น เออ touch แล้วก็มันมันเนี่ยมันจะ จะทัชไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ในความรู้สึกผม แต่ถามว่าฟังก์ชันเยอะไหมนะฟังก์ชันเยอะนะครับ แล้วก็ความลื่นไหลอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือนับก้าวนะครับ กดนับก้าวส่วนกดนับก้าวเนี่ยเราสามารถกดจากเมนูลัดได้นะครับ ที่จอเนี่ยกดนับก้าวก็กดได้ เปิดปิดก็คือกดค้างตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ ตอนนี้กดนับก้าวนะครับ อันนี้ก็คือกด back นะครับ ทีนี้เลื่อนหน้าปัดจากบนลงล่างนะครับ ก็จะมีปรับความสว่างนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นความสว่างอยู่หน้านี้ อันนี้ do not disturb ก็คือไม่ให้เขาแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าไม่ให้ไม่ไม่ให้รบกวนนะครับเขาจะไม่แจ้งเตือนไม่อะไรเลยนะครับ ทีนี้เลื่อนจากซ้ายมาขวาก็จะเป็นเมนูนับก้าวอะไรต่างๆนะครับ กดตรงนี้ก็คือล็อกหน้าจอนะครับ ประมาณนี้ ฟังก์ชันการใช้งานไม่ยากนะครับ เลื่อนจากล่างขึ้นบนเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ อ่าส่วนพวก notification เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาจะแสดงขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูการแจ้งเตือนอ่าตอนนี้ผมไม่มีการแจ้งเตือนเพราะว่าผมเพิ่งซิงค์ข้อมูลลงไปนะครับ แต่ถ้ามีการแจ้งเตือนอะไรมาเนี่ยเขาก็จะส่งเข้ามาในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test เสียงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมขอไปเชื่อมต่อ Bluetooth Music ก่อนแป๊บหนึ่ง จุดสังเกตหนึ่งของเจ้าตัว Gw สามสิบสาม นะครับ ก็คือจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่แสดงแจ้งเตือนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือการแจ้งเตือนเนี่ยจะแสดงได้มาทีเป็นตับอย่างนี้เลยนะครับ อ่าจะไม่ได้แสดงการแจ้งเตือนที่สวยเท่ารุ่น DT96 หรือว่ารุ่นพวก เอส ดับเบิลยู ต่างๆนะครับ และเท่าที่ผมได้ลองใช้ดูนะครับ รุ่นนี้มีหน้าปัดให้เลือกน้อยนะครับ มีหน้าปัดให้เลือกประมาณประมาณ เจ็ด แบบนะครับ แล้วก็คือเจ้าตัวหน้าปัดเนี่ยไม่สามารถเลือกที่แอปได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอารูปตัวเองเนี่ยขึ้นหน้าจอได้ครับผมครับตอนนี้ผมก็ได้ Connect กับ Watch Call แล้วนะครับ ก็คือได้ test การโทรนะครับ และการควบคุมเพลงนะ เท่าที่ผมทดสอบมานะครับ การควบคุมเพลงเนี่ย เราเปิดเพลงเนี่ย เพลงจะไม่มาดังที่เจ้าตัว Gw สามสิบสาม นะครับ เพลงเนี่ยก็ยังจะดังที่ตัวมือถืออยู่ แต่ว่าเราสามารถควบคุมเพลงเนี่ยผ่านเจ้าตัว Gw สามสิบสาม นี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อ่าอย่างเช่นผมเปิดเพลงใน YouTube นะครับ แต่ผมจะเปิดนานไม่ได้นะ อ่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่าผมเปิดเพลงอ่ะกดเล่นนะครับ อ่ากดเล่นไปนะครับ เนี่ยเสียงก็จะออกที่มือถือนะครับ เนี่ยมือถืออยู่ตรงนี้นะครับ อ่าแต่ผมไม่เอาเอาภาพมาโชว์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่าเราสามารถเร่งเสียงลดเสียงได้นะครับ กดข้ามเพลงได้นะครับ
แม่นเวรแม่นกรรมอิ
อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าก็จะมีก็จะมีชื่อเพลงขึ้นมาตรงนี้ อ่าพูดง่ายๆคือเขาจะไม่มาดังที่ตัว พอก่อนนะครับ พอก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อ่ะเขาจะไม่มาดังที่ตัวนาฬิกานะครับ แต่ว่าจะไปดังที่มือถือแทน แต่สามารถควบคุมเพลง ควบคุมอะไรพวกนี้ผ่านตัวนาฬิกาได้เลยอ่าเป็นรีโมทได้นะครับ ส่วนฟังก์ชันการโทรเนี่ยเราสามารถกด ถ้าเราเชื่อมต่อการโทรแล้วเนี่ย เราสามารถกดโทรออกนะครับ อย่างเช่น กดอย่างเงี้ย กดโทรออกเบอร์โทรศัพท์เงี้ย เราสามารถกดโทรออกได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมอัดเนี่ยผมไม่มีคนรับสายให้นะครับ แต่ว่าทีเนี้ยผมได้ test นะครับ ได้ test การการ call แล้วเนี่ย รู้สึกว่าการโทรเนี่ยเสียงจะไม่ค่อยคมชัดแล้วก็ขาดขาดหายหายนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่บลูทูธเจ้าตัวมือถือผมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าการที่ผมได้ test เจ้าตัว จี ดับเบิลยู เอ่อ สามสาม นะครับ Gw33 เทียบกับ เอส ดับเบิลยู เนี่ย เอส ดับเบิลยู เนี่ยการโทรเนี่ยฟังก์ชันการโทรเสียงจะคมชัดและก็ชัดเจนกว่านะครับ น่าจะเกิดจากพวกเวอร์ชันบลูทูธอะไรต่างๆนะครับ หากใครซื้อไปโทรเนี่ยอาจจะโทรไม่ได้จริงนะครับ อันนี้ผม test กับตัวเองนะนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณาด้วยตรงนี้นะครับ อ่ะเขาสามารถรองรับโทรไลน์นะครับ โทรไลน์โทรเฟซได้เออนะครับ แต่ว่าเสียงเนี่ยคุยอู้อี้อู้อี้นะครับ ขาดขาดหายหายก็คงโทรไม่ได้จริงนะครับ อันนี้ก็ขอเรียนเพื่อนๆนะว่าอาจจะเป็นที่ตัวเรือนนี้เรือนเดียวก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ test เรือนอื่นเนาะ แต่ว่าพูดความจริงให้เพื่อนๆฟังว่าผมเจอประสบการณ์แบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัว Gw33 เนี่ยนะครับ มีฟังก์ชันโดดเด่นอะไรบ้าง และมีข้อสังเกตอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ Gw33 นะครับที่น่าสนใจก็คือมี body ที่สวยงามนะครับ body ข้างๆเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆทำเป็นลายเหมือน Kevlar ไว้นะครับ แล้วก็ มีเขาเรียกว่าข้างด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้จับไปก็เงาเงาสวยๆดีนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเห็นเงาสะท้อนผมไหมครับเห็นเงาสะท้อนผมเลยนะครับ จอเป็นจอกลมนะครับ แต่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะเป็นจอกลมแบบนี้หมดแล้วนะครับ อย่างเช่น DT96 DT88PRO อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นจอกลมๆแบบนี้หมดแล้วนะครับ อ่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ แต่ว่าโทรเข้าโทรออกได้เนี่ยเสียงเขาค่อนข้างจะไม่ชัดนะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาไว้นะครับ เพราะว่า เวลาที่เราอยากโทรเข้าโทรออกเนาะเราก็อยากได้เขาเรียกว่า เสียงที่มันแบบชัดเจนคุยได้จริงนะครับ อันนี้ก็รู้สึกเสียงอู้อี้อู้อี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวแท่นชาร์จนะครับเป็นขั้วชาร์จนะครับ ยังไม่ใช่ชาร์จ wireless นะครับ อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับขั้วชาร์จก็ชาร์จได้ปกตินะครับ แล้วก็ในกล่องเนี่ยจะไม่มีสายแถมให้เหมือน DT96 นะครับ DT96 เนี่ยจะมีสายสแตนเลสแถมให้ด้วยนะครับ มีสายซิลิโคนและสายสแตนเลสแถมให้ด้วย อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ เมื่อเทียบกันกับตระกูล เอส ดับเบิลยู hw สิบเจ็ด เอส ดับเบิลยู ยี่สิบสอง hw สามสิบเจ็ด หรือ hw ห้าสิบหก Pro เนี่ย ฟังก์ชันการโทรของตระกูล hw ห้าสิบหก เนี่ย จะเสียงคมชัดกว่านะครับ จะเสียงดีกว่านะครับ เวลาเปิดเพลงเนี่ยเสียงดังที่นาฬิกาได้ด้วยนะครับ เจ้าตัว เอส ดับเบิลยู นะครับ ส่วนตัวนี้ จี ดับเบิลยู เนี่ยทำไม่ได้นะครับ ก็เป็นรีโมทได้อย่างเดียวนะครับ อ่า หากเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ชอบดีไซน์แบบนี้หรือว่าชอบฟังก์ชันแบบนี้ก็ ซื้อได้นะครับ ซื้อใช้ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตัวทัชสกรีนเขาเนี่ยจะหน่วงๆนิดนึงนะครับ เนี่ยจะหน่วงๆนะครับ จะไม่ได้ลื่นแบบ เจ้าตัว เอส ดับเบิลยู นะครับ ตัว เอส ดับเบิลยู เนี่ยลื่นแบบ ลื่นหัวแตกเลยนะครับ ตัวนี้ลื่นมากนะครับ อ่า จะลื่นต่างกันเยอะนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ยกดก็ไปนะครับ จุดไหนก็ไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับนี่จะมีจะมี delay อยู่สักนิดหนึ่งอะนะครับ เอ่อ เราจะรู้สึกได้นะครับ เหมือนเราใช้มือถือที่เป็นรุ่นท็อปกับมือถือรุ่นล่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นอ่ะ จะแตกต่างกันประมาณนั้นนะครับ อ่า หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เรามีทั้งลิงก์ แฟนเพจนะครับ Messenger Line แอด Facebook นะครับ แล้วก็ สามารถ ถามใน YouTube ได้นะครับ YouTube ผมต้องขออภัยด้วย YouTube ผมจะตอบช้านิดนึงนะครับ หากเข้าไปถามในเพจเนี่ยจะมีแอดมินตอบเยอะนะครับ แล้วก็หากใครสนใจนาฬิกาข้อมือนะครับ รุ่นไหนนะครับ สามารถกดเข้าไปลิงก์ด้านล่าง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือกดเข้าไปที่ลิงก์ Shopee สามารถสั่งซื้อผ่านระบบ Shopee ได้เลยนะครับ วันนี้ผมโนรชิตก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ต้องขอตัวลาไปกับเจ้า Gw สามสาม ตัวนี้นะครับ แต่ว่าอ่ะลืมพูดไป Gw สามสาม เนี่ยหน้าจอเขาสวยนะครับเออหน้าจอเขาจะสวยนะครับอ่านี่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับอ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ